วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดย AIS 3G 2100 เร็วชัวร์แรงจริงที่สุดในกรุงเทพ
นี่ ซื้อ iPhone 5s กับ AIS วันนี้ รับส่วนลดทันที 7,000 บาท
โอ้โห จริงดิ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เป็นไปได้ดี แค่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ AIS
แล้วถ้าอยากได้ฟรีเลยล่ะ
ก็ย้ายค่ายมา AIS ดี ได้ฟรี Nokia Asha 503
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่าย ยังมีส่วนลดรุ่นอื่นอีกเพียบ ย้ายค่าย เปลี่ยนเครื่องใหม่ ยังไงก็คุ้มที่ AIS Shop และตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการ จาก AIS 3G 2100
เราได้รับคำถามมาครับว่าเมื่อมีการกำหนดวันเลือกตั้ง 20 กรกฎาคมแล้วแปลว่าการเมืองต่อไปนี้จะเดินหน้าอย่างราบรื่นไปสู่การเลือกตั้งจะมีการตั้งรัฐบาลและวิกฤตการเมืองจะหายไปเลยใช่หรือไม่คำตอบคือไม่ใช่ครับ ถึงแม้จะมีการกำหนดวันเลือกตั้งแล้วไม่ได้แปลว่าวิกฤตการเมืองของประเทศกำลังจะเข้าสู่โหมดของความปกติตรงกันข้ามถ้าหากไม่มีคำว่าปฏิรูปที่จะโยงกับการเลือกตั้ง ฝ่ายต่อต้าน ก็จะยังดำเนิน การประท้วงต่อไปด้วยวิธีการต่างๆฉะนั้นเราต้องมาดูปัจจัยการเมืองจากนี้ไปว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่จะกำหนดเส้นทางการเมืองจะสงบ หรือว่าจะยุ่งเหยิงต่อไป เพราะว่าแต่ละปัจจัยนั้นมีมากกว่าเพียงแค่การตกลงวันเลือกตั้งเท่านั้นครับคุณสมฤทัยครับถ้าผมจะมองว่าปัจจัย
ค่ะ
4 ข้อหลักๆที่เราต้องพิจารณาสำหรับท่านผู้ชมที่จะต้องมองจากนี้ไปว่าอะไรคือตัวตัดสินอนาคตการเมืองเป็นอย่างไรเนี่ยจะมีอะไรบ้าง
จุดสำคัญก็คือคดีของคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
คดีของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมีอยู่สองส่วนคือคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็คดีที่ปปช.แต่ต้องบอกว่าคดีที่สำคัญที่สุดก็คือคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินในคดีที่คุณยิ่งลักษณ์ไปโยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสี
ครับ
เพราะว่าคดีนี้จะหมายถึงอนาคตคุณยิ่งลักษณ์ว่าจะต้องพ้นจากตำแหน่งนายก เฉพาะคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
หรือว่าคณะรัฐมนตรีทั้งคณะของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย จะต้องพ้นจากตำแหน่งไปด้วยนั่นก็คือว่าคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในคดีโยกย้ายคุณถวิลจะเป็นจุดที่จะนำไปสู่ภาวะสุญญากาศทางการเมืองหรือเปล่า
หรือไม่
ใช่ค่ะ อันนี้คือจุดสำคัญคดีแรก ทางฝ่ายนปช.และกปปส.เองทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่าคดีนี้แหละที่จะเป็นตัวชี้ว่าการเมืองต่อจากนั้นจะเป็นยังไงจะเป็นการเมืองในภาวะแตกหักหรือว่าเป็นภาวะยืดเยื้อต่อไป
ครับ
อันนั้นคือคดีแรกคดีที่สองก็คือคดีจำนำข้าวคดีที่นายกยิ่งลักษณ์ก็กำลังลุ้นอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่า จุดสุดท้าย ที่ปปช.จะชี้ถ้าปปช.ชี้มูลคุณยิ่งลักษณ์แค่หยุดปฏิบัติหน้าที่ ยังไม่ได้พ้นจากตำแหน่งไป
จะไม่กระทบภาพรวมของครม.ทั้งชุด
ค่ะ
ซึ่งก็จะไม่ส่งผลไปถึงการเลือกตั้งหรือว่าการจะเดินเรื่องให้พรรคเพื่อไทยกลับมามีอำนาจหลังการเลือกตั้ง
ใช่ค่ะแต่จุดนี้เนี่ยก็ต้องดูว่าหลังจากถ้าปปช.ตัดสินแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วจะเดินกันยังไงต่อไปค่ะ
ครับคุณอรรถยุทธนี่ก็ดูจากอีกหลายแง่มุมนะครับปัจจัยอื่นนอกเหนือจากเรื่องของคดีเนี่ยคิดว่ามีประเด็นอะไรบ้าง
ปัจจัยที่สำคัญก็คือเรื่องของการชุมนุมของกลุ่มฝ่ายการเมืองทั้งสองด้านด้วยกันนะครับ
ครับ
ด้านแรกคือของกปปส.ที่ปัจจุบันเนี่ยมีการนัดกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
โดยนัดกันว่าจะชุมนุมใหญ่จริงๆเนี่ยวันที่ 14 พฤษภาคม
ครับ
เพื่อรอรับวันที่ 15 พฤษภาคม ซึ่งคาดการณ์กันว่าทางปปช.เนี่ยอาจจะชี้มูลท่านนายกรัฐมนตรีกปปส.เขาค่อนข้างเชื่อมั่นทีเดียวครับว่า ไม่เกินกลางเดือน องค์กรอิสระน่าจะเป็นปัจจัยชี้ขาดทางการเมืองแล้วสนับสนุนให้การต่อสู้ของเขาเนี่ยสามารถจบลงได้ เช่นเดียวกับฝั่งของนปช.
ครับ
ก่อนหน้านี้บอกว่าจะชุมนุมกันวันที่ 5 คล้ายๆกับว่ามาพร้อมๆกับคุณสุเทพ
ครับ
แต่ปรากฏว่าล่าสุดค่ำวันนี้เนี่ยนปช.จะประกาศจุดยืนว่าจะเลื่อนเวลาการชุมนุมออกไปแต่ไม่ได้เลื่อนไปหลังกลางพฤษภานะครับนปช.จะเลื่อนไปวันที่ 10 พฤษภาคม เรียกว่าเลื่อนไปใกล้วันที่องค์กรอิสระจะชี้ขาดขึ้นมาอีกนิดนึง
แล้วก็ใกล้กับวันเผด็จศึกของคุณสุเทพเทือกสุบรรณด้วย 14 พฤษภา
ใช่ครับผมทั้งหมดทำให้เราเห็นได้ว่าการที่นปช.เลือกวันนั้นน่ะแปลว่าเขาไม่ต้องการใช้พลังงานไม่ต้องการใช้ทุนทรัพย์เยอะเกินไปเขาแค่ต้องการให้อยู่ใกล้ๆวันที่กปปส.ชุมนุมแล้วณวันนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเป็นการชุมนุมคู่ขนานอะไรจะเกิดขึ้นระหว่างแผนคู่ขนานเนี่ยจะกระทบกับเสถียรภาพการเมืองไทยทั้งสิ้นครับ
ครับนั่นคือคดีและการชุมนุมของคนเสื้อแดงและกปปส.
ใช่ค่ะ
ปัจจัยต่อไป
คือเรื่องการเลือกตั้งตอนนี้มีการกำหนดแล้วว่า 20 กรกฎาคมก็คือวันเลือกตั้งแต่คำถามใหญ่ในตอนนี้ก็คือว่า 20 กรกฎาคมจะมีการเลือกตั้งหรือเปล่า และระยะทางระหว่างวันนี้ไปจนถึง 20 กรกฎาคมจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแน่นอนจะต้องผ่านช่วงวันที่ศาลรัฐธรรมนูญปปช.จะต้องตัดสินคดีที่สำคัญ
ครับ
แล้วก็วันที่กปปส.และนปช.คนเสื้อแดงเนี่ยเขานัดชุมนุม สถานการณ์ตอนนั้นคำวินิจฉัยของศาลจะออกมายังไงสถานการณ์การชุมนุม
ครับ
จะมีความตึงเครียดมากน้อยแค่ไหนคือปัจจัยที่จะชี้ว่าจะมีการเลือกตั้งวันที่ 20 กรกฎาคมได้หรือเปล่า
นั่นคือปัจจัยที่3 ว่าด้วยวันเลือกตั้งจะเกิดหรือไม่เกิดและจะตามมาด้วยอะไร
ค่ะ
ปัจจัยต่อไป
ปัจจัยสุดท้าย เรียกว่าเป็นปัจจัยชี้ขาดการเมืองไทยหลายๆครั้งที่ผ่านมา
ครับ
คือปัจจัยที่ว่าด้วยทหาร วันนี้ทุกคนยังไม่มั่นใจว่าวันที่ 20 กรกฎาคมที่จะจัดการการเลือกตั้งเนี่ยจะจัดได้จริงหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าหลายคนยังเห็นว่าบ้านเราเนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงอีกเยอะแยะ การเลือกตั้งอาจจะซ้ำรอยเมื่อปี 2549 คือก่อนถึงวันเลือกตั้งประมาณเดือนหนึ่งก็เกิดรัฐประหาร ถามว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้น่าห่วงขนาดนั้น อย่างแรกคือความรุนแรง การชุมนุมที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราจำได้ปี 2549 สิ่งหนึ่งที่เป็นข้ออ้างของคณะรัฐประหารในขณะนั้นบอกว่า มีความสุ่มเสี่ยงที่คนไทยสองกลุ่มจะเข้ามาปะทะกันเองก็เลยจำเป็นต้องออกมาเพื่อควบคุมและจัดการสถานการณ์ แล้วอีกปัจจัยหนึ่งซึ่งยอมรับกันเลยว่าเป็นปัจจัยหลักแล้วก็เป็นข้ออ้างในการรัฐประหารแทบทุกครั้ง
ครับ
ซึ่งก็คือเรื่องการอ้างอิงแล้วไปพาดพิงถึงสถาบัน ถ้าเราเห็นตอนนี้ก็มีความพยายามในหลายกลุ่มที่จะอ้างอิงถึงสถาบัน ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นกปปส.หรือแม้ล่าสุดพุทธอิสระซึ่งเป็นปีกหนึ่งของกปปส.ก็บอกว่า วันที่ 15-16 อาจจะเดินไปที่หัวหินไปพระราชวังไกลกังวลตรงนี้ปัจจัยเรื่องสถาบันอาจจะเป็นตัวปลุกเร้าแล้วกดดันให้ทหารต้องออกมาทำรัฐประหารได้ครับ
ครับ นี่คือ4ปัจจัยการเมืองแต่ผมมีปัจจัยที่5ปัจจัยที่5ของผมนั่นก็คือว่าการปฏิรูปจะอยู่ส่วนไหนของปัจจัยการเมืองเหล่านี้ถ้าถึงแม้ว่าปัจจัยทั้ง4นี้จะราบรื่นนำไปสู่การเลือกตั้งนำไปสู่การตั้งรัฐบาลได้แต่ถ้าไม่มี กติกาวาระของการปฏิรูปการเมืองที่ควบคู่ไปกับการเลือกตั้ง จะไม่สำเร็จครับ ความสงบจะไม่กลับมา ปัญหาวิกฤตของบ้านเมืองก็ยังจะไม่สงบเพราะว่า ผู้คนเรียกร้องปฏิรูปเพราะไม่ศรัทธาเชื่อถือกระบวนการเลือกตั้ง ที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฉ้อฉลเรื่องคอร์รัปชัน หรือว่าเรื่องการครอบงำโดยอิทธิพลเงินหรือนโยบายประชานิยมและการที่คนบางกลุ่มมีบารมีมีเงินทองพอที่จะทำให้กระบวนการเลือกตั้งเป็นไปอย่างที่ตัวเองต้องการถ้าไม่มีการปฏิรูปให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างบริสุทธิ์และไม่ใช่อิทธิพลของเงินมากำหนดได้ผมก็เชื่อว่าถึงกำหนดวันเลือกตั้ง ถึงจะจัดการเลือกตั้งได้ถึงกองทัพไม่ออกมาคว่ำเกม ก็ยังไม่สงบครับและนี่คือห้องข่าวฉุกเฉินช่วงค่ำวันนี้ที่เรายังเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวทางการเมือง โดยหวังว่าจะเกิดความสงบและวิเคราะห์ตามความเป็นจริงว่าทำไมมันยังไม่สงบณนาทีนี้ครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย